การประเมินผลการพัฒนางานตามหัวข้อ PA ของนางสาวศิริพร แซ่ม้า ด้านการสอน ชั่วโมงสอนตามตารางสอนจำนวน สามสิบ ชั่วโมง ประกอบไปด้วย ทักษะกล้ามเนื้อมัดใหญ่ ทักษะกล้ามเนื้อมัดเล็ก ทักษะการช่วยเหลือตนเองในชีวิตประจำวัน ทักษะการรับรู้และการแสดงออกทางภาษา ทักษะทางสังคม ทักษะจำเป็นเฉพาะความพิการ ทักษะทางสติปัญญา หรือการเตรียมความพร้อมทางวิชาการ งานที่ได้รับมอบหมาย งานส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ พี แอล ซี เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ ประชุมประจำเดือน และงานกิจกรรมของอำเภอและส่วนราชการ สอง งานพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงานทั่วไป สาม งานตอบสนองนโยบายและจุดเน้น โครงการปรับบ้านเป็นห้องเรียนเปลี่ยนพ่อแม่เป็นคุณครู ลงพื้นที่ให้บริการนักเรียนตามบ้าน วิเคราะห์ปัญหา จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล และร่วมบำบัดและให้คำปรึกษาให้กับนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษและผู้ปกครอง องค์ประกอบที่หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร จัดทำหลักสูตร พัฒนาหลักสูตร ด้านการจัดการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ วิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล จัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ด้านการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยอาศัยกระบวนการเรียนรู้ตามหลัก สาม อาร์ เอส สอนซ้ำย้ำทวน ด้านการจัดการเรียนรู้ สร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ สร้างและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ด้านการจัดการเรียนรู้วัดและประเมินผลการเรียนรู้ หก ด้านศึกษาวิเคราะห์และสังเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาหรือพัฒนาการเรียนรู้ เจ็ด ด้านบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียน ส่งเสริมให้สามรสสสะอาดสะดวกสบายได้ความรู้ ได้เรียนรู้ทักษะต่างๆ แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ศีลธรรม ส่งเสริมระเบียบวินัย สร้างความตระหนักรู้ กตัญญู เสียสละและจิตอาสา แปด อบรมและพัฒนาคุณลักษณะที่ดีของผู้เรียน องค์ประกอบที่สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีทั้งหมด สี่ หัวข้อ หนึ่ง จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนและรายวิชา ข้อมูลพื้นฐานรายบุคคล บันทึกการมาเรียน แบบประเมินพัฒนาการของผู้เรียนรายบุคคล สอง ดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศออกเยี่ยมบ้าน ติดตามดูแลประสานผู้ปกครองวางแผนร่วมกันแก้ปัญหา และจัดซื้อสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้เรียนเพื่อพัฒนาผู้เรียน ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียน ลงพื้นที่ให้บริการตามบ้าน ด้านการปฏิบัติงานวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา ด้านการเรียนการสอนครู ครูประจำหน่วยบริการศรียา ด้านฝ่ายบริหารงานวิชาการ งานบริการช่วยเหลือระยะแรกเริ่ม สี่ ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่ายหรือสถานประกอบการ ให้คำปรึกษาและคำแนะนำแก่ผู้ปกครอง เพื่อพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนให้เป็นไปตามแผนได้อย่างเหมาะสม เข้าร่วมกลุ่มเครือข่ายทางวิชาชีพหรือกลุ่มพัฒนาวิชาชีพ องค์ประกอบที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ประกอบไปด้วย สาม หัวข้อ ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ พัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เข้าร่วมอบรมสัมมนาทั้งรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ การมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ประชุม พี แอล ซี ประชุมกลุ่มบริหารบริการเขต สาม การเรียนรู้และแชร์ประสบการณ์รวมร่วมกันทั้งในและนอกสถานศึกษา มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ ด้านที่ สาม นำความรู้ความสามารถทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาใช้ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ทำวิจัยหรือพัฒนาสื่อนวัตกรรมเพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์ของการเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาทักษะทางการรับรู้และแสดงออกทางภาษา การชี้อวัยวะของร่างกายตามคำบอกเจ็ดส่วนได้ ของนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ศูนย์การศึกษาพิเศษ เขตการศึกษา สิบเอ็ด จังหวัดนครราชสีมา หน่วยบริการสีดา สภาพปัญหาของผู้เรียนและการจัดการเรียนรู้ ขอขอบคุณกรรมการทุกท่านค่ะ